สวัสดีค่ะ Naanong ลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ Naanong มีวิธีทำสังขยาในลูกฟักทอง ให้เนื้อออกมาเนียนนุ่มละมุนลิ้น แล้วฟักทองเนี่ยไม่แตกด้วยค่ะ มีวิธีทำง่ายๆ ตาม Naanong มาดูกันเลยจ้า พอเราได้ฟักทองมาเราก็มาล้างความสะอาดฟักทองให้สะอาดเลยนะ เพราะว่าเขาก็จะมีเศษดินเศษ ขี้ฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ติดตามเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดเลย พอล้างเสร็จแล้วเนี่ย อ๋อ น้องๆจะใช้ฟักทองประมาณลูกละ3ขีดครึ่ง4ขีดครึ่งประมาณครึ่งกิโลประมาณนี้นะคะ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการคว้านกันค่ะ น้องๆก็จะกรีดนะคะ ใช้มีดกรีดรอบๆตรงขั้วเขาแบบนี้ จะทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้กลมก็ได้ แล้วเราก็ให้จับมีดลักษณะนี้นะคะ อย่าเอามีดเข้าหามือเรานะคะ ให้เราหันมีดออกแบบนี้เนี่ยค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเนาะ บางทีเกิดมันระหว่างที่เราหมุนมีดเนี่ย เกิดมีดมันแฉลบ มันอาจจะบาดมือเราได้ เราก็ทำแบบนี้นะคะ กรีดไปให้รอบเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆงัดออก ระวังฟักทองแตกนี่ พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็มาเอาไส้ออก ควักไส้เขาออกให้หมดเลยค่ะ พอเราควักไส้ฟักทองออกหมดทุกลูกแล้วเนี่ย เราก็นำฟักทองไปล้างข้างนอกข้างในให้เอี่ยมอีกที แล้วก็เอามาแช่น้ำปูนใสค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะ น้องๆก็จะแช่น้ำปูนใสเนี่ยประมาณตั้งแต่1ชั่วโมงถึง3ชั่วโมง แต่ที่วันน้องๆแช่วันนี้เนี่ย แช่ทั้งหมด3ชั่วโมงจ้ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้เลย ใส่ให้ท่วมนะคะ พอครบเวลาเราก็เอาขึ้นมาจากน้ำปูนใส ก็นำฟักทองมาล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง เพื่อดับกลิ่นปูนนะคะ ล้างให้สะอาดเลย แล้วเราก็คว่ำให้สะเด็ดน้ำไว้ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าน้องๆใช้อะไรบ้างวันนี้ ก็จะมีฟักทองที่เราล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว มีไข่เป็ด 5 ฟอง ไข่ไก่ 3 ฟอง น้องๆใช้เบอร์2นะคะวันนี้ แล้วก็มีเกลือ มีหัวกะทิ มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ใบเตย ทีนี้เราก็จะมาตอกไข่กันค่ะ น้องๆก็จะตอกทีละฟองแบบนี้ เพื่อป้องกันไข่เสีย ถ้าหากว่าเราตอกทีเดียวลงในกระมังใหญ่ทีเดียวเลยเนี่ย ถ้ามันเสียสักฟองนึงเนี่ย เราก็จะเสียทั้งหมดเลยเนาะ เราก็ทำแบบนี้จ้ะ พอเราตอกไข่ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ใส่ใบเตยค่ะ ใบเตยเนี่ยถ้าใช้มากก็ยิ่งหอมมากนะคะ ใบเตยจะช่วยดับกลิ่นคาวของไข่ แล้วก็หอมเนี่ยฉีกๆสักหน่อยแบบนี้ ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือก็ใช้อยู่ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายขาวไป1ขีด แล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไปครึ่งกิโล เสร็จแล้วเราก็ ใส่กะทิไปสักหน่อยนึงค่ะ สักประมาณครึ่งกล่องก่อน น้องใช้อยู่ที่500 ml หรือครึ่งลิตรนะคะ กล่องนี้เนี่ยเราก็ขยำขยำขยำเลยค่ะ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วระหว่างที่เราขยำนี่นะคะ ให้เราคนก้นกระมังด้วย กระมังเรานี่นะคะ ชามอ่างเราเนี่ย เพราะว่าบางทีน้ำตาลน่ะเขาก็จะไปจมอยู่ก้นอ่าง เราก็คนคนคนขึ้นมาด้วย พอหลังจากที่เรารู้สึกว่าน้ำตาลละลายดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่กะทิเพิ่มลงไป แล้วเราก็คั้นคั้นคั้นแบบนี้ค่ะ ให้เขาเนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ไข่ขึ้นฟูแบบนี้เลย หลังจากที่เราได้เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้ดีแล้วขึ้นฟูแล้วเนี่ยนะคะ ทุกอย่างละลายดีแล้ว เราก็ นำมากรองค่ะ เราอาจจะกรองด้วยตะแกรงตาถี่ๆแบบนี้หรือผ้าขาวบางก็ได้นะคะ การที่เรากรองเนี่ยก็จะช่วยกรองบางทีเราอาจจะมีเศษน้ำตาลที่ยังไม่หมดแล้วก็เศษใบเตย นะคะ ที่มันตกค้างอยู่ในชามอ่างของเราเนี่ย ก็จะเป็นการกรองให้สังขยาของเราอะเนื้อเนียนดียิ่งขึ้น แล้วก็คนๆๆๆกระจายกระจายเขาหน่อยค่ะ เทลงไปให้หมด ทำแบบนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีนะน้องกรอง2รอบเลยค่ะ ถ้าเป็นผ้าขาวบางเนี่ยก็ใช้รอง2ชั้นเลยนะคะ ยิ่งกรองหลายรอบเนี่ยก็จะยิ่งเนียนจ้ะ พอหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาช้อนฟองออก ช้อนออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งน้ำรอเลยค่ะ น้ำเนี่ยเราก็จะใส่ให้มากหน่อยนะคะ เพราะเราต้องใช้ เวลานึ่งนานมาก แล้วก็ใส่ใบเตยไปสักหน่อย ปิดฝาต้มให้เดือดเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดก็เป็นการพักเนื้อสังขยาพอดีค่ะ น้องๆจะพักเนื้อสังขยาไว้ 15 นาทีก่อนที่เราจะนำไปนึ่ง จะสังเกตว่าน้องเอาช้อนรองก้นลูกฟักทองลูกนี้ เหตุผลคือฟักทองเขาเอียงอะค่ะ น้องๆก็เลยเอาช้อนมาลองเขาไว้ เดี๋ยวน้ำสังขยาจะหกเนาะ แล้วก็นำน้ำสังขยาที่เราเตรียมเขาไว้เนี่ยมาหยอดในลูกฟักทองเลย ก่อนหยอดเราก็คนๆนะคะ คนสักหน่อยป้องกัน น้ำตาลเขานอนก้น คนอย่างเบามือนะ เดี๋ยวจะเกิดฟองอากาศเราก็ใส่ให้เต็มเลย ใส่ให้เต็มแค่ถึงขอบล่างนะคะ ไม่ต้องพูนถึงขอบบน เดี๋ยวเนื้อสังขยาเขาจะฟูขึ้นมาอีก แล้วก็ใส่ให้ครบทุกลูกเลย หลังจากนั้นเราก็นำมานึ่งเลยค่ะ การนึ่งเนี่ยหลังจากที่เราต้องนึ่งปล่อยให้น้ำเดือดเต็มที่ก่อนนะ แล้วเราก็ลดไฟลงเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ ปิดฝานึ่งเลย เป็นไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ และระหว่างที่เรานึ่งเนี่ย ให้เราเปิดฝาทุกๆ 10 นาที พอนึ่งผ่านไปตั้งเวลาเลยนะคะ ทุก 10 นาทีให้เรามาเปิดฝาเพื่อระบายความร้อนออก อันนี้นะน้องลืมกดดำเนินการค่ะ ตอนนี้สังขยาของน้องก็ขึ้นละ เริ่มสุกละ วิธีการเช็คก็คือเนี่ยค่ะ เราหาไม้แหลมๆหรือส้อมก็ได้จิ้มไป ถ้าหากว่าเขาไม่มีน้ำติดออกมาก็แสดงว่าสุกละ แต่อันเนี้ยเขาจะมีน้ำเหลือเล็กน้อย น้องก็จะนึ่งต่อไป เพิ่มเวลาไปอีกค่ะ หลังจากที่ผ่านไป 15 นาที อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ น้องใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาที ก็มาเช็คดูอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ไม่มีน้ำของเหลวติดออกมาละ สังขยาเราก็สุกแล้ว เนี่ยเวลาเรานึ่งเนี่ยสังขยาเขาจะขึ้นฟูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเย็นตัวลงเนี่ยเขาก็จะยุบตัวลงอีก แล้วจะเห็นว่าฟักทองไม่มีแตกเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะผ่าฟักทองดูเนื้อกันนี้นะคะ เราก็จะปล่อยฟักทองให้เย็นสนิทดีเลย หลังจากนั้นเราอาจจะตกแต่งด้วยฝอยทองนะคะ ปิดหน้าเขาสักหน่อยเพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มอรรถรสในการกินด้วย ถ้าทำขายเนี่ยก็เป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อฟักทองกัน เนื้อสังขยา <laughs> ไม่ใช่เนื้อฟักทองอย่างเดียวค่ะ เนื้อสังขยา เนี่ยเดี๋ยวน้องจะผ่าให้ดูนะ ว่าออกมาจะเป็นยังไง ผ่าแบบบรรจงเลยจ้ะ น้องก็ลุ้นนะ เอ๊ะ ก็เรามองไม่เห็นเนาะ เขาอยู่ข้างใน ว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงเนาะ ผ่าไปก็ลุ้นไปด้วย นี่จ้า มาดูเนื้อกัน เห็นไหมคะ เนื้อเนียนกริบเลย ไม่มีฟองอากาศเลยค่ะ เนี่ยก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะ ทำแบบที่น้องๆทำเนี่ย ฟักทองไม่แตกแล้วเนื้อสังขยาสวยเนียน เวลาทานเนี่ยนุ่มละมุนลิ้นค่ะ ลองทำกันดูนะ อ๋อ น้องๆลืมบอกไปค่ะ สำหรับระดับความหวานเนี่ยสามารถเพิ่มรสได้ตามชอบนะคะ ไม่ต้องใส่ตามน้องๆเป๊ะๆก็ได้ เอาที่เราชอบเลย เอาละค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย